ใส่ทั้งหมด 16 หลังนะครับ พลาดสองแล้ว หนึ่งตัว โอ้ สอง สองครับ โอ้ มันจะใส่ยังไงครับ มันมีตัวน้อยเลย นี่ โอ้ สวนกบเลย สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มายามกบครับผม หากินไกลบ้านจักหน่อยครับ ทั้งบ้านสร้างแขเนาะมื้อนี้ หอมภูครับ โอ้ อ่ะ ลุ้นหลังแรกกันครับ <coughs> มิด เงียบแท้ โอ้ ตัวหนึ่ง ปลาเข็งก็บ่เบิด <laughs> อ๋อ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้ กบตัวงามอยู่เว้ย หลังที่สองครับ ชวด ชวด คือเงียบ โอ้ บ่ถืก เห็นฮอดโตเมื่อคืน เมื่อวานนี่ เออ บ่ถืก
ไปอื่น
ฮะ
ไปอื่นนั่น
โอ้ย เต้นยาวๆ ลงไปกอเขาพุ่น โอ้ย ก็ว่ามันคักกว่าหมู่แล้วหม่องนี่
ขึ้นมาถืกให้เทิงสิวะ
เอาปลาเข็งใช้งานได้อีก อ่ะ ติงแล้ว ติงแล้ว โอ้ ตัวเดียวอีกแล้ว
โอ้
ซ้ำกันเลย
โอ้ พอดีโตกบทำนี่
เนาะ
โอ้ย มันแซ่บอยู่
ไปปลดเงินครับ
โอ้ เหลืออ่อน
มันบ่ปิ้นง่าออกบ่ <laughs> โอ้ ก็สิอยู่ในกระสอบนี่แหล้วเนาะ โอ้ย บักใหญ่เลย โอ้ เจ้ามักใส่เป็นแป้นจังซี่เลยเนาะ
เออ เขาบ่มักหกเด้
ติ ของข่อยสิมักเพียดมาจังซี่จักหน่อยเด้ นี่ ใส่เลยนี่
โอ้
เพียด เพียด
แป้นน้ำปิงมันตามน้ำมาดิ นี่
โอ้ คลื่น เห็นคลื่นน้ำ หลังที่ 4 ครับ ติงแล้ว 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 เออ บักใหญ่ ฮะ บ่ ตัวเดียว หลังละโตครับ ถืกอยู่ โอ้ เจ้าใส่บ่วง คือเป็นตาหนูหลายแท้ ฮอยตีนมัน ติ สี่ หลังที่ 5 อ้าว เอาแล้ว โอ้ หมานแล้วครับ หมาน หมานวันนี้ ไปเอาออกงั้น ห้า หลังที่ 6 ครับ เหมาะหลังนี้กะ จวด จวด โอ้ หนึ่งตัว โอ้ย มันบ่มี ฮะ ฮะ ถืกหลังละโตอยู่ โอ้ โตงามอยู่ เขาต้องใส่ปลาเข็งหลายๆ วะ มันกินปลาเข็งเบิด ตัวอื่นก็บ่ได้เข้าเนาะ มันกินปลาเข็งเบิดแล้ว ตัวอื่นมันก็บ่เข้าแล้ว มันเบิดปลาเข็ง แห่ขวมไปนี่ได้บ่
ได้อยู่หม่องนี้มันเปลี่ยนนี่
ผมค่อยได้อ้อมพุ่น
ยามตัว ยามตัว
อ่ะ ลุ้นกันหลังนี่ครับ
นี่อยู่ใกล้ๆ นี่ ข่อยบ่ถือได้เมื่อกี้นี่ ข่อยขายขวดหัวแล้วก่อนนี่ หลายที
โอ้ คือน้ำใสแท้
กันพลาดอยู่
โอ้ ใสติ่งลิง มองปกไว้ก็คือเก่า โอ้ ตัวหนึ่ง
นั่น
ตัวงามเว้ย กบทางนี้เนาะ
เออ ตัวดียังวะ
เออ แต้มหนึ่งครับ นี่ครับ หลังหนึ่ง ใส่ทั้งหมด 16 หลังนะครับ พลาดสองแล้ว หนึ่งตัว โอ้ สอง สองครับ โอ้ มันจะใส่ยังไงครับ อ้าว งามอยู่ หลังนี้ก็เหมาะ หลังนี้ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ บ่ตีง ชึบ สอง สองอีกแล้วครับ โอ้ย การในการ โอ้ย โอ้ย ออก โอ้ย โอ้ สิออก โอ้ ไม่ กลับไปไหม โอ้ย ได้ออกแล้ว เทเอารถเลยเว้ย มันมัน อีกลังนึงมาใส่ มันลุ้นกันครับ มาใส่นำหินมันสิถืกบ่ บ่เคยใส่จักเทื่อ คือบ่คือ โอ้ อ๋อ ถืกอยู่ ว้าว ถืกไปเบิดครับ โอ้ มัน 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 มื้อนี้มัน กะปูตัวหนึ่ง โอ้ เจ้าเคยใส่เย็นมา
ใส่ตัว
ปลาเข็งนี่
เออ เขาว่าเต็มก็บอก
โอ้ โอ้ หลังนี่ จักตัววะ คือแน่นแท้ สองครับ สอง สองตัว โอ้ คือเบิดไวแท้น้อนี่ เบิด กะปูตัวหนึ่ง
ดีเลยเนาะ
หลังนี้คือบ่เป็นตาถืกแท้ คือเย็นจีรีอยู่แท้ ชะ โอ้ พลาด บ่ถืก มาลุ้นหลังนี้ครับ ตัวหนึ่ง สองกับกะปู หลังนี้ก็สอง ตัวใหญ่ 16 หลัง ผลงานครับ โอ้ ตัวใหญ่ว่ะทางนั้น มันมีตัวน้อยเลย นี่ โอ้ สวนครบเลย โอเค